สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเฟรนช์ฟรายนะครับ จากคลิปที่แล้วเราได้รีวิวขนมหวานน้ำแข็งใสไปนะครับ เขาเลยส่งเฟรนช์ฟรายมาให้ มากินกันเลยครับ นี่นะครับ นี่ชีส กรอบนอกนุ่มในมาก นี่ครับ อร่อยที่สุดเลยครับ ครั้งดีมากเลยครับ มากินต่อครับผม นี่ครับ คราวนี้นุ่มในกรอบนอก อูมามิมาก ร้านเด็ดของผมเลยครับ ร้านนี้คือร้านที่ผมชอบที่สุดก็คือร้านป้าดา ยิ่งกินยิ่งอร่อย วันนี้กินไม่หมดชามนะครับ เนี่ยครับชีส ไม่เยิ้มเลย ใครอยากรู้ว่าร้านอยู่ที่ไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ คือร้านนี้อร่อยมาก นี่ชีส เยิ้มๆ อร่อยมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวที่หลังเราจะมากินอีกนะครับ